คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ ก็มาอยู่กันในหน้าเกม Mahjong Ways 2นะ ซึ่งผมไม่ได้เล่นมันมานานมากๆนะครับ เกมนี้ แล้วก็ <laughs> ชอบเล่น1มากกว่านะ กับ2นี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้เป็นไร ผมคิดว่าผมไม่ค่อยโบ๊ะบ๊ะกับมันนะ แต่ว่ามีคนนึงนะครับเขาขอมาในเพจนะ ในเพจทักมาบอกเล่นให้ดูหน่อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันดึกละ <laughs> ก็เลยมาจัดให้สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับนะเล่นรอบดึก ดึกมากๆ นี่เกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ ในกลุ่มก็ประมาณนี้นะ อันนี้เขาไปจัดกันมารอบค่ำนะครับ แต่มันเขาไปโบบัสมาจองหนึ่งกันนะ ไม่เป็นไร เรามาจัดให้ตามคำขอแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนบ่ายมันปิดปรับปรุงไปรอบนึงนะ ไม่รู้รอบนี้มันจะเป็นยังไง มันจะต้อนรับการกลับมาของเราไหมนะครับ กลับมาจองเว2นะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ไปลุย มาครับ ทุน500นะ500ก็เล่นเบ็ด10ไปเลยนะครับ
Okay.
ตอนแรกว่าจะนอน นอนไม่ได้ ผมเล่นเกมนะครับ ผมเล่นเกมทุก เกมเกือบทุกเกมนะ ผมชอบเล่น อันนี้ก็เป็นแนว RPG นะ ใช่ไหมเขาเรียกนะ MMORPG อะไรนี่แหละ กิลโดนวอล โอ้ไม่ได้บอดแล้วนะ คอมก็ได้เวลาปิดแล้วนะครับ ผมไม่ค่อยปิดคอมเลยนะ ตั้งแต่เล่นเกม ยังไง มาพูดถึงเกมที่เราเล่นกันดีกว่า ยังไงเพื่อน สักหน่อย โอเคมีวาย3 บาท มา30ที โอ้โหวายไม่แตก 2จุดได้ มีต่อไหมอุ้ยอ่ะ2ขีด144 scatter โอ้โห334 บาท โอเค นะ ถึงฟรีไม่เข้า แต่เราก็ยังได้ แต่จากดูทรงผมก็ชอบหนึ่งมากกว่าอยู่แล้ว นะ ชอบหนึ่งมากกว่าอยู่ดี กับสองนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่เคยนะ เคยแตกหนักกับมันอยู่ แต่ก็ ยังรักหนึ่งมากกว่า โอ้ยวาย2ตัว มา5ขีด2จุด อะไรไม่รู้เมื่อกี้ เห็นแวบๆ ได้5ขีดต่อ มาดีมีวาย อดแรกนะครับวายตัวนี้ เฮ้ย ไม่ทำอย่างนั้น มา ขอเบ็ดยี่ สักหน่อยหนึ่ง โอ้ ขอสัก10หมุนนะครับ มา ถ้าไม่ไหว ก็อาจจะฝืน เสียดายอะ บอกเลยมารอบนี้ขอกำไรไม่เยอะ เอาไม่เยอะ สักเท่าไหร่ดี 2,000 ดีไหม มากไป โอเคนะครับ ลดเบ็ดมานะ เราเบ็ดยี่ไม่ไหวอ่ะ ถ้าทุนเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยผมก็อาจจะไปเบ็ดยี่เหมือนเดิม โอ้โห วายช่อง2ยังไง ไม่เงียบดิ เชี่ย โอ้โห เกือบ100 กว่าบาท ไหวปะเนี่ย เอ้ย โอเคมีวาย ต่อด้วย5ขีด 14 บาท อย่าบอกว่าจะจบไวอะ สักหน่อย โอเคมีวายตัวจีน สวยครับ 90 โอเคมีต่อ มีอีกไหม126 อ่ะ ขอสัก30ที ถ้ามันดีมันต้องถึงอ่ะ เบ็ด10นะครับ 30ก็300อ่ะ แต่เรามี190ถ้ามันมีทอนนะมันน่าจะถึง30ทีนะ ยังไงเพื่อน ได้อยู่มีไว้ต่อ5ขีด3จุด 35โอเค25 บาท มีวาย เอ้า ไม่ได้ช่างงั้น <laughs> อะไรเนี่ย ลิ้นพันกัน โอ้ย ตัวจีน40ขอหน่อย ขอนิด โอเค มีวาย2ขีดได้ ต่อด้วย ไม่ต่อ โอเค ถ้ามันจ่ายมากกว่าเบ็ดผมก็โอเคแล้วนะ หรือว่าจะแตกนอกก็ได้ โอ้ยเรียบร้อย โอ้เหลือไม่ถึง100โอเค มีวายตัวจีนได้ มีวายต่อ2ขีด มาดิ โอ้โห5ขีดไม่ลง2จุดได้ อย่างนั้นมีวายต่อ นะ เฮ้ย แต่ดิดขึ้นมา100กว่า เกือบตายเมื่อกี้ อุ้ย scatter ลดอีกละ อุ้ยเหลือ50 40เชี่ยอุ้ยวาย2ตัว มาดิ77ยังไงโอ้โห396โอ้โห เชี่ย เกือบขีด499มาเพิ่มเบ็ดเลย วัดไปนะครับ30ทีผมจะเอาถึงพันผม ก็น่าจะพอใจละเกมนี้โอ้ย แต่ฟรียังไม่เข้าเลยนะ หรือว่าจะเอาสักฟรีหนึ่ง แต่ก็กลัวจะหมดก่อน อุ้ย138น่าลุ้นอยู่ โอเคยังไง โอ้ scatter โอ้โห เข้าหน่อยก็ไม่ได้5ขีด โอ้ วาย2ตัว5จุดได้ตัวจีนด้วย มีต่อไหม อย่าหยุดชะงักกลางคันเด มีวาย ให้2 ขีด 2 บาท เอ้ย โอ้ย โอเคยังจ่าย มา30หมุนวัดไปเลย มันจะหมดไหม ถ้ามันดีมันต้องถึงอะ แต่ผมก็คิดว่ามาจองหนึ่งมันจ่ายแพงกว่านะ หรือว่าเรายังไม่เคยเจอคอมโบเด็ดๆของมัน โอ้ย โอ้ยเชี่ยมาแล้ว 4 ตัว โกรธหรือเปล่านะ เราว่าให้มันอะ มา เข้าฟรีแล้ว ถึงพันก็พออะ ที่หมูที่หมาถึงพัน ถ้าจะให้มากกว่านั้นก็โอเค แต่จบฟรีนี้ไม่เอาแล้วนะครับ พอ ไม่มันอะ ไม่ชอบเลย โอเคไป2ตัว ได้212ถึงเถอะ 1,000 อะ โอเคเลย360มีแถมด้วย มา580แน่จริงก็ให้มาอีก โอเค มีวาย วาย <laughs> วาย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  ยังไง โอ้ อย่าเพิ่งเว้า อย่าเพิ่งวืด โอ้โห สุดท้ายแล้ว โอเค ยังมีวาย ได้อยู่276 โอเคเลย 3 จุดมา ได้ มีอีกไหม5 ขีด โอ้5 ขีดไม่ลง โอเค 470 แล้วได้ 1,900 ด้วยนะ1,172 บาทนะครับ 1,900 ไม่เอาไม่เอาไม่โลภ <laughs> นะ ไม่เอาไม่โลภนะครับพอบอกว่าพอก็พอความจริงตั้งเป้าไว้ 1,000 ได้กำไรมาแล้วเราอย่าโลภ ก็พอดีกว่านะครับ จากที่เล่นก็ <laughs> ยังชอบ1เหมือนเดิมนะ ยังคิดว่า
好歹让我吃一个嘛。
1ดีกว่าสำหรับตัวผมเองนะครับ นะมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวบางคนอาจจะมาเล่น2ดีกว่า1ก็ได้นะ อ่ะพอแค่นี้ดีกว่าดึกมากแล้วนะ เดี๋ยวผมต้อง <laughs> เอาตัวเกมของผม
大家小心，我听牌了。
ตัวละครของผมย้ายไปอยู่กิวอื่นก่อน นะครับ เหมือนเดิมก่อนจากแล้วกันผมฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ
我是要快点拿噻。
เป็นคอมเมนต์แรกนะที่ผมปักหมุดเอาไว้ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
打么子来？
สวัสดีครับ